สวัสดีครับวันนี้ครับผมรองเดี่ยวครับจากช่องตาโขนเร็คคอร์ดครับเราอยู่กันที่ ตลาดนัดโค-กระบืออำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่แถวแถวสักหลง ใครที่ต้องการซื้อวัวซื้อควาย นะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับถูกๆนะครับ เรามาดูโคมแรกกันครับ เป็นโคมแม่ลูก แม่ลูกลูกลูกผู้แม่นบ่คุณตา
ตัวผู้ตัวผู้
ลูกผู้ครับ ลูกผู้อันนี้เป็นควายบ้านๆแต่ว่าเนื้อหนังมาเต็มครับ มันเหมือนจะท้องเนาะคุณตาเนาะอืมแต่ว่าแต่ว่าก็ยังบ่มั่นใจเนาะ
บ่มั่นใจซื้อเข้ามาซื้อมา
ครับครับ ครับซื้อเข้ามากันครับอันนี้ก็ได้ ลูกก็งามครับลูกงามงามครับทักเสียให้ไหมแล้วครับนี่ครับลูกผู้ แม่มันก็สูงร้อยยี่สิบกว่าเพิ่นละครับ งามครับ เบิ่งแข้งขา โดยเฉพาะขาขาใหญ่ครับตัวนี้ อาจจะเตี้ยแต่ว่าเนื้อหนังเพิ่นดีครับเบิ่งการให้ลูกครับ นี่ครับสุ่มสุ่มให้เบิ่ง นี่ครับ อันนี้เป็นลูกผู้ครับลูกผู้แต่ว่าลูกเขาเนื้อหนังดีครับ เอาไปเลี้ยงแค่แป๊บเดียวก็ได้กำไรแล้วครับแบบนี้ แม่เขาก็สวยเบิ่งเบิ่งค่าด้วยครับเนี่ยค่าใหญ่ ครับ สามารถที่โทรมาสอบถามได้ครับอันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับคุณตา
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่น
สามหมื่นเจ็ดพัน
สามหมื่นเจ็ดพัน
ยามกับมานะบ่ได้
อ่าคุณตายังครับ
ตานงนะ
ตานง
เออแล้ว
มีเบอร์วะครับ
บ่เอาอย่าเบื่ออยู่แล้วมั้ยนั่นนั่นน่ะ
อ่าเบอร์เดี๋ยวเบอร์เดี๋ยวประสานมาที่เบอร์ผมก็ได้นะครับ แล้วผมจะส่งต่อเบอร์ของ
ตานงให้
ตานงให้ครับไม่มีปัญหาพอดีตานงยังจำเบอร์ไม่ได้ครับไม่เป็นไร นะครับ โคมแล้วครับแม่ลูกลูกผู้ ครับสามารถโทรประสานมาได้ครับเดี๋ยวผมเอาเบอร์ของตานงให้ครับ โอเคครับอันนี้ โคมแล้วครับ ไปเบิ้งโคมต่อไปครับ ครับผมเอามาเบิ้งตัวอ่าที่สองกันครับชุดที่สองครับอันนี้เป็นควายผู้ครับ ควายผู้ครับเนื้อนั่งก็ดีครับส่วนสูงก็ดีนะครับมาเบิ้งครับ แต่ผมมีถ่ายอ้อมๆให้เบิ้งครับ อันนี้เป็นควายของคุณตาตายังไงครับ
ตาสมบูรณ์
ตาสมบูรณ์
ห้วยโป่งห้วยโป่งนาเสลียง
ห้วยโป่งนาเฉลียงขอเบอร์โทรไว้หน่อยครับ
ศูนย์ แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สองสาม
สองสาม
แปดเจ็ดหกเจ็ด
แปดเจ็ดหกเจ็ด ตาสมบูรณ์ ครับตาสมบูรณ์นาเฉลียง ครับผมเอาละครับไปเบิ้งใกล้ๆกันครับ อันนี้เพิ่นก็เปิดไว้บ่แพงครับ นะ
เป็นราคาเนี้ยนะครับ
ครับเป็นราคาควายเนื้อครับแต่ว่าแต่ว่าเนื้อนั่งดีครับตัวนี้ครับเป็นตาเก็บ ไปเลี้ยงได้อยู่ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งครับ เนี่ยครับ อันนี้เปิดไว้ที่หมื่นเก้าครับ แล้วมื้อนี้ตาสมบูรณ์เอามาซ่องโตครับ เอามาไล่โตอยู่แต่ว่าค่ายไปแล้วเลืออยู่ซ่องโตครับ เอาเบิ่งขาครับขา เนี่ยครับขาดีอยู่ครับ
ค่าบดีปานใดตัวเนี้ย
ใส่ได้อยู่
ค่าบ่ค่อยดี
อืมขาใหญ่แต่ว่ามันมันยังบ่อันนี้ไปไหนเป็นบ่
ครับครับ
ครับครับไปได้เลยครับบ่เป็นหยังครับ อันนี้เปิดไว้หนึ่ง หมื่นเก้าพันครับนี่ตัวแรก ครับเป็นราคาเนื้อครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ พูนครับอยู่เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง ครับตัวนั้นก็หมื่นกับเจ็ดพัน สามารถที่โทรมาแล้วก็ต่อรองได้ครับ มา โทรมาห้าคุณตาได้เลยเด้อครับ ตาสมบูรณ์ครับ มีอยู่ซ่องโตมือนี้เลืออยู่ซ่องโตครับนี่ครับ ซูมให้เบิ่ง แข้งขา ความสูงครับ อ่า อันนั้นเปิดไว้อยู่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับ ส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เปิดไว้อยู่หนึ่งหมื่นเก้าพันซ่องโต คันซื้อซ่องโตก็ลดได้อีกนะครับโทรมาต่อรองกับคุณตาเองครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิปเด้อครับเอาครับมีอยู่ซ่องตัว ของคุณตาสมบูรณ์ครับ เอาครับอีกชุดต่อไปครับอันนี้เป็นควายของ ตาเล่งนะครับ ตาเล่งเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรให้ครับมีเบอร์โทรแล้วครับของตาเล่งครับ ที่ลงไว้ใต้คลิปเด้อครับ ตาเล่งจำเบอร์โทรเจ้าของได้บ่ จำได้โอ้เดี๋ยวถามเลยนะครับ เดี๋ยวลงไว้แต่ก็ถามไปเลยก็ได้ครับ เพื่อว่า คนอื่นได้โทรมาเลยครับข้อเบอร์โทรนะครับตาเล่งครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งเก้าสี่
หนึ่งเก้าสี่
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าครับตาเล่งครับ อ่ะมาเบิ้งครับเบิ้งรายละเอียดกัน ตัวนี้ซ่องตัว ตัวละ เป็นตัวผู้เบิดครับเป็นตัวผู้เบิดเป็นควายเนื้อแต่ว่าเนื้อนั่งดีครับตัวเนี้ย อ้วนดีจังครับอ้วนอ้วน วะ ก้นก็เต็มครับ ตัวละ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ราคาเดียวกันครับอีกตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยย่างมานะครับเนี่ยเนี่ยนี่ก็สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ ของตาเล้งมือนี้มีอยู่สามตัวเอามาสามตัว อ่านี่ครับ เนี่ยครับ เบิ่งเอาเด้อครับ ต่อรองเอาครับโทรมาสอบถามคุณตาสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ครับตัวนี้คือกันครับตัวนี้ก็สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ครับ
คนลงคลิปก่อน
นี่ครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับ แต่ตัวนี้งามนะครับ ตัวนี้งามเรียกอุยหุยอยู่ครับ เนี่ยครับตัวเนี้ยตัวนี้ถูกกว่า ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นท้วนครับตัวนี้ เลือกเอาครับที่เอาสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยตัวนี้หรือว่าที่เอาตัวนี้สองหมื่นท้วนครับ หรือว่าที่เอาทั้งเบิดสองตัวสามตัวครับ ครับโทรมาได้ครับเนี่ยตัวนี้งามนะครับเนี่ย โอ้งามจังเลยครับเนี่ยงาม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 หลาย โอ้ครับ เอาเด้อครับเอาเพื่อยักได้ควายครับ ก็โทรมาครับเอาไปเลี้ยงก็ได้เลี้ยงขุมฟุ้งก็ได้เอาไปเลี้ยงค่ายเอากำไรก็ได้ ครับของตาเล่งเบอร์โทรลงมาให้แล้วครับใต้คลิปด้วยครับ โบเมนแซกในวิดีโอเด้อเบอร์โทรนะครับคลิกไปเบิ้งใต้คลิปใต้คลิปครับ อีกชุดหนึ่งครับมาเนี่ย นี่เลยอันนี้เป็นตัวผู้ตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาได้ครับอัพขึ้นมาได้ อ่า ข้องเป็นควายเออเป็นควายข้องคุณตาเนี่ยครับ
อ่าเจริญ
ตาเจริญนะครับเอาเบอร์โทรครับคุณตาครับ
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สองสองสอง
สองสองสอง
แปดสี่แปดเก้า
แปดสี่แปดเก้านะครับตา
เจริญ
เจริญนะครับ อันนี้คุณตาเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้ หกพัน สองหมื่นหก
สองหมื่นหกพันถ้วน บ่มีห้าร้อยเนาะ โอเค อันนี้เปิดไว้สองหมื่นหกครับยี่สิบหกครับ เป็นตัวผู้ตัวเทิกครับงามครับตัวนี้ก็งามใหญ่ ครับ ไทยชุดเมื่อกี้ก็สองหมื่นกว่าๆแล้วก็สองหมื่น ส่วนตัวนี้นะครับห้องคุณตาเจริญนี้สองหมื่นหกครับโทรมาเด้อครับ เบอร์โทรก็ลงไว้ใต้คลิปครับเนี่ยนะครับงามงามงามเป็นควายตัวผู้ครับ โอ้ หุ่นดียาวดีเนาะคุณตาเนาะ
ยาว
ยาวอยู่ยาวสูงดีครับ
เป็นพ่อพันธุ์ได้
อ่าเป็นพ่อพันธุ์ได้เลี้ยงดีๆนะเอาน้ำเลี้ยงใส่อัดหญ้าอัด อันนี้ใส่ดีๆครับเนี่ยครับอ่ะผมซูมให้เบิ่งใกล้ๆก็ได้เนี่ยนะครับเบิ่งหน้าเขา ครับ ขาขาเบิ่งขาเอา ซูมให้เบิ่งขา ค่าดีเล็บดีเด้อครับเนี่ยก็เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้อยู่ครับตัวเนี้ย
อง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 ขอสาม
อ่องสามอ่องสามนี้โอ้สามประเภทใกล้ๆครับเก้าเจริญเลยครับ <laughs> ผูกโบสาม
ฮุกโบเด็
อัตลักษณ์ตาแต้มเบื้องตา
อาแต้ม
ตาแต้มแก้มจ้ำ อกเป็นอ่องนะครับ ถุงน่อง มีเบิร์ดครับมีครบครบ ครับถุงน่องขาว ขวัญขวัญหน้ามีขวัญสองทางปะ งามครับงามครับตัวนี้เอา สรุปว่างาม โทรมาเบิ้งครับ เบิ้ง เบิ้งควันกับควัน นี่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 
เบิ่งตัวนี้เนี่ยขายรถไวไหมแล้วนะตัวเก่า
ครับได้ครับ เนี่ย งามครับเอาโทรมาครับ โทรมาสอบถามคุณตาเด้อมาต่อรองเอา ผมเบิ่งตัวจริงแล้วงามอยู่ครับตัวนี้ครับ อ่ะมาอีกตัวนึงครับต่อกันเลยนะครับ ชุดนี้อันนี้เป็นควายท้องแล้วมั้งเนี่ย
ท้องแล้ว
ท้องปะ อ่าควายท้องนะเดี๋ยวผมยับมาอีกไปนะ อ่านี่อันนี้ก็เป็นตัวแม่ครับ เบิดตลาดบ่ค่อยมีหรอกตัวแม่มีแต่ตัวผู้ อันนี้เป็นตัวแม่เป็นควายข้องคุณตา
ตะการ
ตาการ ตาการเดี๋ยวข้อเบอร์ไว้อีกครั้งหนึ่งครับทุกคลิปก็ได้ข้อไว้ให้ใหม่ตลอดครับ อ่าศูนย์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สองศูนย์ห้าห้า
สองศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด ครับอันนี้คุณตาเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้ยี่เจ็ดห้าร้อยครับ
ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยเอ้ยควายแม่ครับ ควายแม่โบถึงสามหมื่นมาเด้อครับโทรมาเบิ่งเข้าวะครับ ยี่สิบเจ็ดห้าร้อย เอาบัดเนี่ยกำลังท้องอีก ท้องจากเดือนบัดเนี่ย
เอ๊ะห้องจากเดือน
ประมาณ หกเดือนว่าเนาะบอกผมข่าวที่แล้วเนาะ ครับประมาณหกเดือนครับ เบิ่งท้องไปครับ เอาเบิ่ง ท้องแน่นอนครับท้องแน่นอนเบิ่งละ
เบิ่งหน้าเบิ่งหลังก็ได้
ครับเบิ่งข้างหน้าเบิ่งข้างหลังอ่ะ โอ้ตายแล้วควายบ่ฮอดสามหมื่นพี่น้องเอ้ย เอาเด้อ เอาเอาเอาควายบ่ฮอดสามหมื่น สองเจ็ดห้าร้อย ปาด เอาเอาเบิ่งท้ายก่อนผมถ่ายท้ายให้เบิ่ง อันนี้ท้ายเลยครับ ขา นมสีเต้า หางเลยข้อ ครับ ท้องหกเดือน โทรมาได้ ควายบงฮอดสามหมื่นสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยฟ้าวโทรครับโทรก่อนได้ก่อน โอ้งามจังเลยบัดนี้งามจังเอาเอาเบอร์ห่างนี้นะ เพียครับงามจังเอาโอเคครับ มัก ก็โทรมาครับโทรมาสอบถามได้ผมลงเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปครับ ไปไปเบิ่งตัวต่อไปครับมาอีกชุดนี้ครับ อ่ากระบอกแพงครับตลาดเนี่ย อันนี้เป็นควายข้องอ่าคุณตา
เดือน
ตาเดือนตาเดือนก็เคยลงเบอร์ไว้แล้วเอาไปอีกไหมก็ได้บ่ยักนะครับเอาเบอร์โทรครับคุณตา
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองศูนย์เจ็ดเจ็ด
สองศูนย์เจ็ดเจ็ด
สองหนึ่งหก
สองหนึ่งหก เอาครับเป็นควายของ
ออกงาม
ตาเดือน
ครับ
ของตาเดือน อันนี้
ค่ากาแฟอยู่กับไอ้นิวเด้อ
อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ตาเดือน
ตัวน้อยสิบสามห้าร้อยตัวใหญ่สองหมื่นห้าร้อย
สิบสามห้าร้อย ตัวใหญ่ตัว
สองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นห้าร้อย
ตัวนั้นสิบห้าห้าร้อย
และก็ตัวเมียอีกหนึ่งตัวสิบห้าห้าร้อย เอา เบิ่งเอาครับราคาบอกไปแล้ว
ครับผม
โอ้ยงามจัง เอาเด้อโทรมาครับโทรมาห้าตาเดือนครับโอ้งามอยู่ครับตาเดือนให้ค่ายควายบ่แพงครับ เนี่ยเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ตัวแม่ครับตัวแม่ เอาไปเลี้ยงโอ้ยยาวดีเนาะตาเนาะ
ครับผม
นี่ยาวดี
ครับ
ใช้ได้อยู่ เตี้ยแต่แต่ว่ายาว ครับ ตัวนี้อีกไหมครับ ราคาบอกไปแล้ว โทรมาได้โทรมาสอบถามกับตาเดือนได้เด้อครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง นี่ครับอ๋อโอเคครับ เบื้องต้นประมาณนี้ อยากได้รายละเอียดยังไล่ๆก็แล้วมีควายเพิ่มบอมียังบอ ต่อรองได้บอซื้อเบิดยก รถได้เท่าใดโทรมาห้ามกับตาเดือนนะครับ โอเคครับ อันนั้นน่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วครับชุดนี้ส่วนใหญ่ก็จะขายไปหมดแล้ว อันนี้เป็นของของพี่พี่อะไรนะครับ
พี่ชา
พี่
พี่ชา
พี่ชา
เขียงเนื้อหินกิ่งครับ
ครับพี่ชาเดี๋ยวผมขอเบอร์โทรไว้หนะครับ
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปด
สองแปดศูนย์ห้า
สองแปดศูนย์ห้าครับของพี่ชาช่วงนี้เหลืออยู่สองตัวนะ
สี่ตัวนึงเลย
สี่ตัวเออแต่
อีกตัวนึงอันนี้อีกตัว
โอ้มีเยอะมีเยอะเดี๋ยวเอาสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้สวยมาก เดี๋ยวถามแต่ขายหมดทุกตัว
ขายหมดทุกตัว
โอเคครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้พี่ชาขายเท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยอ่าเดี๋ยวผมไป ดูรายละเอียดให้ครับ โทรมาได้ครับตามเบอร์โทรของพี่ชาครับ อืมครับ ครับยางได้รถครับธรรมชาติครับยางไปเลยครับบ่เป็นหยัง
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
โอ้นี่ครับสองหมื่นเจ็ดห้าร้อย อันนี้นะครับราคาเนี้ย นี่ตัวนี้เด้อครับสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเอา ได้
เดี๋ยวรอวนมา
เสร็จแล้ว นี่ตัวแรกครับตัวแรก
เอาไปอีกห้านะ
สองเจ็ดสองเจ็ดห้าร้อย เอาไหมพี่นิวไหม <laughs> สองเจ็ดห้าร้อย
สองล้อหกล้อไม่ได้เอามาเฮียไม่ได้
อ้าวอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้
ไปถักให้ได้
พี่ชาเปิดไปเท่าไหร่ตัวเนี้ย
สองหมื่นห้าห้าร้อย
สองหมื่นห้าห้าร้อยโอ้แต่ตัวนี้งามกว่าครับ เดี๋ยวอ้วนจังเดี๋ยวเบิ่งกัน โอ้ สองหมื่นห้าห้าร้อยโอ้เอาไว้ดีกว่านะผมหมามาได้ บ่เป็นผมที่ซื้อไว้เองหมอตัวเนี้ย ลดได้เท่าไหร่นะ ลดได้เท่าไหร่
อันไหนตัวนี้
นี่เนี่ยตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
สี่ห้าร้อย
สองหมื่น
แท้สองหมื่นสี่ห้าร้อย
สองหมื่นสี่ห้าร้อยอ๋อลดให้ทางช่องให้ได้ยินด้วยกันได้เลย ครับเอามาดูตัวนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายเยอะหน่อยตัวนี้สวยมาก
อ้วนกลม
ครับกลมอ้วนคอใหญ่ ขาใหญ่ โอ้ครับเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับตัวนี้ นี่
งามเด้อ
งามงามงาม โอ้ตกหลุมตกหลุม เอาโอเคครับเนี่ย โอ้ สองสี่ห้าร้อย ต่อให้แล้วนะครับเนี่ยต่อให้ทางช่องเลย จากสองห้าห้าร้อยเหลือสองสี่ห้าร้อยโอ้สวยครับโอ้งามจังตัวนี้ครับนี่หน้าหน้าหน้า เอาเอา อันนี้คือตัวที่สอง อ่ะตัวที่สามครับพี่ชา ตัวที่สาม อยู่ในรถอ๋อ อยู่ในรถไม่กล้าลงรถมันใหญ่ ยังไม่ได้ลงรถตอนนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
มัน สามหมื่นสามพันห้าร้อย
เอาน้ำเย็นล้าง
สามหมื่นสามหมื่นสามพันห้าร้อยโบฮอตสี่หมื่นเนาะ
คอลำ
อืมขอเป็นล่ำเลยครับว้า สุ่มว่าได้ไล่มาได้ครับตัวนี้มันอยู่ในรถเอาโทรมาสอบถามแล้วครับมาเบิ่งตัวจริงเอาครับ
ตัวไหนของตัวตัวนี้ตี ก็ได้เนี่ย
อืม สองสี่ห้าร้อยออกช่องไปแล้ว
รถสาวมา
ออกช่องไปแล้ว ออกช่องไปแล้วเอาไปเบิ่งอีกตัวต่อไป
รถมามาเหาะซื้อ
ไปตัว อ่ะครับ ของพี่ชานะครับอีกตัวนี้อีก ครับ เป็นคู่ก็ขายแยกก็ขายอันนี้เปิดไว้ยี่สิบแปดครับสองหมื่นแปดถ้วน ถ้าอยากได้ถูกกว่านี้โทรมาต่อรองเอาเอง น่าจะลดให้ได้อยู่นะครับเมื่อกี้ผมก็ต่อรองให้แล้วลดไปแล้วนะครับ นี่สวยครับสองแปดครับสองแปด ตัวผู้ ครับ ผู้เอาดูตัวนี้ก่อน ขาก็ดีนะครับขาก็ดีแข้งขาก็ใหญ่ดี เนื้อหนังก็นี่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 ดูครับดูครับเอา หางดี สองแปดครับยี่สิบแปด
ตัวนี้เล็บมันสวย
เล็บสวย ครับดูเล็บ โอ้โอ้จริงๆสวยจริงเดี๋ยวผมไปดูเล็บก่อน
เล็บไม่ตก
นี่ครับเล็บเล็บสวยครับเล็บสวย เอา เล็บหน้าเล็บท้ายสวยครับ นี่ครับ อ่ะน่าสนครับยี่สิบแปดครับสองหมื่นแปด แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ครับ ไปเล่นขี้ตมมาตัวนี้ อันนี้ก็ยี่สิบแปดเหมือนกัน ยี่สิบแปด
ถ้าเอาคู่ก็จะลด
เอาคู่ก็จะลดให้อีก อ่ะเข้าไปเบิ่งใกล้เดี๋ยวผมดูตรงนี้ก็ได้ นี่ครับนี่ โอ้ อันนี้ก็ยี่สิบแปด เลือกเอาครับสองตัวจะเอาตัวไหน เอาโทรมาสอบถามพี่ชาได้นะครับ เราอยู่ที่ตลาดนัดโค-กระบืออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์มีแต่ควายถูกๆควายผู้ตัวใหญ่ๆก็ไม่ถึงสามหมื่นครับ ใหญ่มากเลย ครับผมวันนี้ผมครับรองเดี่ยวครับจากตาโขนเร็คคอร์ดนะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายครับ ก็ใครที่ต้องการซื้อวัวซื้อควายนะครับ โดยเฉพาะควายควายจะเยอะกว่าวัวนะครับ ก็มาดูได้ที่ตลาดหล่มสักนะครับ แถวแถวสักหลงนะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ อ่านี่แม่นามาพอดี